ไปดูบ้านวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปดูทาวน์โฮมสุดหรูย่านกรุงเทพกรีฑานะครับที่ต้องบอกเลยว่าทำเลที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คืออยู่ติดถนนกรุงเทพกรีฑาเลยนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆจากเส้นพระรามเก้าเนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาตรงนี้ได้เนี่ยแค่ระยะเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเองหรือว่าจะวิ่งต่อเข้าเส้นสุขุมวิทเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมซึ่งทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยก็มีหลายรูปแบบหลายสไตล์ให้เราได้เลือกกันนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
โครงการ Nirvana Define ศรีนครินทร์-พระรามเก้า ตั้งอยู่ติดกับถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ รูปแบบบ้านจะเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น และ สาม ชั้นครึ่งครับ เป็นทาวน์โฮมหรูสไตล์โมเดิร์น โดยตัวโครงการจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ยูนิต มีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนหลักภายในโครงการกว้าง สิบสอง เมตร ถนนรองกว้าง เก้า เมตร ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยจะไม่มีเสาไฟหรือว่าเสาไฟฟ้าให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าโครงการเขาได้มีการนำสายไฟ สายเคเบิลต่างๆ ร้อยท่อลงใต้ดินทั้งหมดครับ เพื่อทัศนียภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกบ้านและผู้พักอาศัยครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางของโครงการกันดีกว่าครับ
แล้วเราก็มาอยู่ที่ส่วนกลางของโครงการ Nirvana Define นะครับผมสระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของหมู่บ้านเลยนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะครับผมโดยด้านข้างเนี่ยก็จะมีในส่วนของเตียงนะครับที่ให้เราไว้เนี่ยเอาไว้ได้นั่งเล่นกันนะครับเวลาที่แดดร่มลมตกเนี่ยลมเย็นๆเนี่ยก็มานั่งเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะมีในส่วนของคาสระนะครับที่ให้เราเนี่ยเอาไว้นั่งเล่นกันได้นะครับผมอ่าใครที่ช่วงวันหยุดเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนบริเวณนี้ได้นะครับผมจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยซึ่งในส่วนของตัวคาสระเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์นะครับที่ออกแบบมาให้มีลักษณะเดียวกับตัวบริเวณบ้านนะครับผมตั้งแต่ในส่วนของตัวประตูในส่วนของทางเข้าอาคารกับในส่วนของตัวหลังคาบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่สอดคล้องกันนะครับผมการออกแบบของที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นในลักษณะของโมเดิร์นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบริเวณชั้นสองเนี่ยก็ถ้าหากว่าซูมไปตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเป็นห้องออกกำลังกายที่จะทำให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะชมธรรมชาตินะครับชมบรรยากาศของถนนสายกรุงเทพกรีฑาที่กำลังเจริญเติบโตบริเวณนี้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแบบบ้านของโครงการ Nirvana Define กันเลยนะครับผมว่าจะมีแบบไหนบ้างนะครับ
โครงการ Nirvana Define นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ แบบหรือว่า สี่ Type ด้วยกันนะครับผม โดย Type A เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม สามจุดห้า ชั้น บนที่ดิน สามสิบเอ็ดจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน Type B นะครับจะเป็นทาวน์โฮมสามชั้นที่ดิน สามสิบจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถ หนึ่งห้องแม่บ้าน Type C นะครับจะเป็นทาวน์โฮม สามจุดห้า ชั้น บนที่ดิน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถ และ type สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Type D นะครับจะเป็นทาวน์โฮมสามชั้น ที่ดิน ยี่สิบจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถ
แล้วเราก็มาอยู่หน้าบ้านที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูแล้วนะครับ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นรูปแบบ Type C ซึ่งต้องบอกนะครับว่ารูปแบบนี้เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพี่เจ้าของที่ฝากผมขายบ้านหลังนี้เนี่ยเขาได้ซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้ไว้สองหลังครับ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของยังไม่ได้เข้าอยู่เลยนะครับ เขาเอาไว้จอดรถเฉยๆครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยเหมือนกับว่าได้มือหนึ่งไปอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างในกับผมเลยครับ เรามาเริ่มจากตัวบริเวณหน้าบ้านก่อนนะครับ บริเวณพื้นหน้าบ้านเนี่ยจะปูด้วยทรายล้างนะครับผมสามารถที่จะจอดรถได้สองคันแบบสบายๆนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหัวมุมนะครับทำให้มีพื้นที่ด้านข้างเพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้ปูเป็นพื้นหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณทางด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยก็เรียกว่ากว้างประมาณนี้นะครับผมสามารถที่จะนำโต๊ะเล็กๆนะครับมาวางหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณหลังบ้านกันต่อนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะครับ ที่จะมีประตูกระจกในลักษณะนี้นะครับผมก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีพื้นที่พอที่จะสามารถที่จะนั่งปิกนิกนะครับ หรือว่าทำอาหารต่างๆอะไรได้นะครับ หรือสามารถที่จะต่อเติมเป็นครัวตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ยังไม่เข้าอยู่เลย ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ซื้อไปก็สามารถที่จะเนรมิตนะครับให้เป็นบ้านในแบบที่คุณชอบได้นั่นเองนะครับผมดูบริเวณรอบบ้านกันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบริเวณในตัวบ้านกันครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับผมอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีเด็ดที่เจ้าของบ้านเขาต่อเติมไว้นะครับผมนั่นก็คือบริเวณนี้นะครับอ่ะซูมไปที่ตรงนี้นิดนึงครับบริเวณหลังคาฟึบ ตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเดินไฟใหม่ในลักษณะนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยมากๆเลยกลางคืนเนี่ยถ้าได้เห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะสวยแล้วก็เด่นขึ้นมาเลยนะครับผมใครที่เอารถหรูมาจอดเอารถอะไรมาจอดเนี่ยรับรองว่าไฟอันเนี้ยพอกระทบกับรถท่านเนี่ยมันจะสวยยิ่งขึ้นไปอีกเลยครับผมด้านหน้าก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เข้ามาดูที่ตัวบ้านกันนะครับผมโดยชั้นหนึ่งเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยก็จะเชื่อมกับในส่วนของที่ทำครัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะต่อเติมด้านหลังบ้าน บริเวณนี้เนี่ยเขาจัดไว้ให้แล้วนะครับว่าเป็น kitchen area นะครับสามารถที่จะทำครัวด้านนี้ได้ แล้วก็มีห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดเป็นบริเวณของโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับ ซึ่งลักษณะของโครงการนี้จะออกแบบมาในลักษณะของการเป็น double volume นะครับ คือมีอีกชั้นหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่า living room ให้เราได้นั่งเล่นกันนะครับผม จะเห็นนะครับว่าบ้านเนี่ยใหม่มากๆ เจ้าของเนี่ยให้คนมาทำความสะอาดทุกเดือนนะครับผม แล้วก็มีการดูแลรักษาอย่างดี ใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างจากมือหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะใครที่สนใจโครงการนี้อยู่เนี่ยต้องรีบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับผม บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้ไฟนะครับ จะเห็นนะครับว่าโครงการเนี่ยเขามีการออกแบบไว้อย่างรอบคอบนะครับ ใครที่มีรถ อี วี หรือว่ามีอะไรเนี่ยสามารถที่จะมาต่อเติมเพิ่มตรงนี้ได้ โดยลักษณะของตู้ไฟเนี่ยก็จะมีการออกแบบไว้อย่างเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ไม่ให้เกะกะสายตา เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะมาบำรุงรักษาได้ง่ายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในโซนที่สองกันนะครับของบ้านหลังนี้ นั่นก็คือบริเวณของ living area นะครับ บริเวณนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดเป็นทีวีนะครับขนาดใหญ่ได้ แล้วก็วางโซฟาทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูหนังได้ ซึ่งในส่วนของตัวระเบียงเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะออกแบบนะครับ โดยที่มีกำแพงกั้นเนี่ยเป็นในส่วนของกระจกก็จะสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาได้ติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้บ้านเนี่ยพอผมเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยร้อนเลยนะครับผม เพราะว่ามีการติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม บริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเชื่อมกับในส่วนของโถงสำหรับรับประทานอาหารด้านล่างนะครับผม ก็จะเห็นว่าบ้านนี้เนี่ยจะมีกระจกค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้บ้านเนี่ยดูปลอดโปร่งนั่นเองนะครับผม โดยตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณผู้ชมเดินมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าจะมีในส่วนของโถงอเนกประสงค์นะครับที่สามารถที่จะจัดเป็น working area หรือว่า working space ได้นะครับ สามารถที่จะนำโต๊ะทำงานมาตั้ง แล้วก็สามารถที่จะนั่งทำงานบริเวณนี้ได้ อาจจะมีปลั๊กไฟที่เขาออกแบบไว้ตรงนี้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะจัดเป็นมุมไลฟ์ส่งไลฟ์สดอะไรเนี่ยบริเวณนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันที่ Master Bedroom นะครับผมอ่ะเข้าไปเลยกันนะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเป็นบริเวณห้องนอนหลักนะครับผมที่มีระเบียงเช่นกันนะครับผมทุกชั้นเนี่ยก็จะมีระเบียงหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำสำหรับ Master Bedroom เนี่ยแน่นอนว่าต้องอลังการงานสร้างอยู่แล้วนะครับผมสำหรับโครงการระดับนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีในส่วนของอ่างอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Rain Shower นะครับผมอ่าลองซูมตรงนี้ดู จะเห็นนะครับว่าในส่วนของห้องน้ำของเขาเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆเลยนะครับผมในส่วนของอ่างอาบน้ำเนี่ยก็เรียกได้ว่าขนาดเนี่ยใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโหเรียกได้ว่ามาถึงเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากจะอาบน้ำที่นี่เลยนะครับผมอ่ะโดยในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะออกแบบเป็นในส่วนของ Walk-in closet นะครับหรือว่าในส่วนของโซนแต่งตัวนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะถูกใจสาวๆนะครับผมที่ต้องการที่จะจัดในส่วนของบริเวณตู้เสื้อผ้าหรือว่าทำออกมาให้มันมีกระจกมีอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวสำหรับ Master Bedroom นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนต่อไปกันเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนสองและห้องนอนสามกันนะครับเริ่มจากห้องนอนที่สองก่อนนะครับก็จะเห็นว่าห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะมีระเบียงเช่นกันนะครับผมบริเวณนี้เนี่ยเรียกได้ว่าข้อดีของบ้านหลังนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าบ้านเนี่ยไม่ชนกับบ้านหลังอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยเปิดกระจกหรือว่าเปิดระเบียงไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะจ๊ะเอ๋กับใครนะครับอ่ะถ้าหากว่าแพนไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นด้านข้างของหลังตรงข้ามนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของใครที่ไม่ชอบว่าบ้านที่จะมีบ้านตรงข้ามนะครับผมอ่ะก็จะโล่งๆกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าโครงการนี้เนี่ยเขาก็ใส่ใจครับให้ห้องน้ำเนี่ยมาทุกห้องนอนเลยนะครับจะเห็นว่าก็จะมีห้องน้ำย่อยอยู่ในแต่ละห้องนอนเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนนึงครับ ในส่วนของห้องนอนที่สามเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับแต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับการวางเตียงขนาดห้าฟุตนะครับใครที่มีลูกหรือใครที่มีเด็กเนี่ยห้องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมาะมากเลยหรือว่าถ้าใครบอกว่าห้องนอนเยอะเกินไปก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือดัดแปลงเป็นห้องที่เอาไว้ใช้ในการจัดการอเนกประสงค์อย่างอื่นได้เช่นกันนะครับผมก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งนะครับที่มีสามห้องนอนหนึ่ง master bedroom แล้วก็สองห้องนอนย่อยนะครับเหมาะกับการอยู่หลายๆคนในครอบครัวมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะมีลูกน้อยนะครับที่อยู่ด้วยอีกห้องหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถอยู่ได้อย่างครบวงจรเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมสำหรับโครงการ Nirvana Define นะครับในรูปแบบบ้าน Type C นะครับผมทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งหน้ากว้าง หกจุดห้า เมตรนะครับราคาสำหรับโครงการนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยสำหรับ Type C เนี่ยโครงการนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเจ้าของเนี่ยตั้งไว้ที่อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับผมแต่ว่าราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่คลิกมาชมนะครับผ่านคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านเท่านั้นนะครับผม เก้าจุดเก้า ล้านเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ โอ เอ ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับมีน้องๆเซลล์ทีมงานรอตอบอยู่เพียบนะครับผมพร้อมที่จะให้รายละเอียดกับทุกท่านเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานไปดูบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วคลิปวิดีโอหน้าผมจะพาไปดูบ้านที่ไหนต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ